เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ Time Stamp อยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มกันเลย part คนโสด Temperance Strength สิบไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า แล้วก็สามเหรียญ ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ ไม่ใช่รู้สึกสิ คุณรู้สึกว่าอยากจะโฟกัสตัวเอง คือช่วงนี้อ่ะ เรื่องความรักอ่ะ ไม่ได้สนใจนะ มันควรจะมีเรื่องอื่นที่สนใจมากกว่า โดยเฉพาะเรื่องงาน คือเปิด เปิดธาตุน้ำที่ไร โฟกัสเรื่องความรักน้อยมาก จะแบบว่า อุ๊ย เข้มแข็ง strong เป็นสาวโสด เป็นหนุ่มโสดที่ strong มากๆ แต่ดันมีคนเข้ามานะ ในช่วงปลายไตรมาส เป็นคนเข้ามาพูดคุย อยากจะจีบ อยากจะทำความรู้จักกับคุณนะคะ หลังจากวันที่ สิบห้า นะ หลังจาก สิบห้า ขึ้นไปก็มองว่าคุณก็พูดคุยกับเขานะ แต่อาจจะไม่ได้อะไรมากมาย คือเปิดใจอะ เปิดใจคุณก็ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าใจคุณจะขึ้นขึ้นลงลงนะ เดี๋ยวเหงา เดี๋ยวไม่เหงา เดี๋ยวอยากจะคุยกับใครสักคน เดี๋ยวรู้สึกว่าไม่อยากคุยกับใคร จะเป็นฟีลอย่างนั้นนะคะ อืม ทีนี้เอาคนที่เข้ามาแล้วกันนะ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้าง ห้าไม้เท้า ควีนดาบ วุ่นวายจัง เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ ช่วงต้นไตรมาสนะ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเรื่องความรักนะคะ ไม่ค่อยเจออะไรที่น่าสนใจ แต่เริ่มมาเจออะไรที่น่าสนใจในจังหวะที่มาเจอคุณเนี่ยแหละ เขาเจอคนที่มากกว่าหนึ่งคนนะคะ แต่แล้วยังไงต่อ คือเหมือนกับไม่ใช่สเปคอะ แต่มาเจอคุณปุ๊บ คุณเป็นสเปคของเขา เขาอยากพูดคุย เขาอยากพูดคุย เขาอยากทำความรู้จักกับคุณนะคะ เขาอยากทำความรู้จักคุณ เขาเหนื่อยความสัมพันธ์ที่มันอีลุงตุงนังอะ เขาไม่ชอบคนที่ข่มเขา เขาชอบความสัมพันธ์ที่มันเสมอเท่าเทียมกัน พูดคุยกันรู้เรื่อง เข้าใจกันไปนะคะ เบื่อแล้วกับอะไรที่ ที่ต้องฟาดฟันอะ อืม ที่ต้องฟาดฟันเขาไม่โอเคนะคะ มองว่าเขาก็เป็นคนโสดนะ แต่เป็นคนโสดที่อาจจะเจออะไรแปลกๆเยอะแยะมากมาย อาจจะแบบใช้อัปเดตด้วยหรือเปล่า หรือเจอคนโน้นคนนี้เยอะ เจอสังคมค่อนข้างเยอะ อืม ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ อุ๊ย อ่ะ สามใบในที่นี้ อืม โอ้โห ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสไปได้ไกลนะ ถ้าเปิดใจมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้ไปได้ไกล ไปได้ไกลเลย เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือ หรือเขาอายุเยอะแต่หน้าเด็กก็ได้นะคะ จะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มีความโอบอ้อม เอื้ออารีต่อกันและกัน มีความเมตตาต่อกันน่ะ มีความอ่อนโยน มีความอบอุ่น ซึ่งกันและกันนะ ในความสัมพันธ์ energy ของคุณกับเขาที่จะถ้าหากจะไปกันต่อนะคะ จะเป็นฟีลนี้ อืม ตัวเขาล่ะคะเป็นยังไง เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คุณก็เป็นคนที่ทำให้ใจเขาหวั่นไหวนะ ใจเขาหวั่นไหวสับสน อืม อยากคุยกับคุณค่ะ อยากทำความรู้จักคุณ รู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วดูมีอะไรอะ ดูมีอะไร ดูมีเสน่ห์ ดูมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้อยากคุยต่อ อยากทำความรู้จักกับคุณต่อนะคะ มันเป็นอย่างนี้ คือจะว่าจะชอบจะรักเลยมันก็ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่จังหวะที่ชอบหรือรักเลยนะคะ แต่เป็นฟีลแบบอยากรู้จัก อยากคุย อยากทำความรู้จักกันต่ออะไรอย่างเงี้ย จะเป็นจุดฟีลเริ่มต้นแนวแนวนี้นะคะ ส่วนฝั่งคุณล่ะคะ จะคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Magician ห้าถ้วย คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้อ่ะ คุณมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า ถ้าเจ้าชู้ไม่ต้องเข้ามา คุณขี้เกียจวิ่งตาม คุณเหนื่อย คุณขี้เกียจวิ่งตาม ประมาณว่า <coughs> ทักมาคุยคุย มา test test แล้วหายเพื่อที่จะให้คุณวิ่งตามอะไรเงี้ย ไม่ใช่ทาง ไม่ใช่คุณ คุณจะไม่ ไม่ไปในลักษณะนั้นแน่ๆ คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ต้องพยายาม ก็คือถ้าอยากคุย อยากทำความรู้จัก ก็คุยกันไป อืม ไม่ต้องมาเล่นเกม ไม่ต้องมา play game อะไรเยอะแยะ คุณไม่ค่อยมี passion มากเท่าไหร่นะ แต่เปิดใจได้ไหม เปิดใจได้ แต่ไม่ได้มี passion มากว่าจะต้องคุย ว่าจะต้องหนึ่ง สอง สาม ว่าจะต้องพยายามอะไรไม่ ถ้าอยากจีบก็เข้ามาจีบเอง ถ้าอยากคุยก็เข้ามาคุยเอง อะไรอย่างนี้ บทสรุปและไพ่แนะนำ โอ้โห power strength คุณแบบค่อนข้างแข็งเกิน ค่อนข้างแข็งใน ใน ในลักษณะของความรัก คุณอยู่ด้วยตัวเองได้ คุณอยู่ด้วยตัวเองได้ คุณรู้สึกว่า คุณไม่ต้องมีแฟนก็ได้อะ คุณมีงาน คุณมีนู่นนั่นนี่ที่คุณอยากจะทำ คือเปิดธาตุน้ำทีไรจะเป็นทรงนี้ทุกที จะเป็นทรงแบบ เป็นทรงแบบว่าจะโฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องอื่น ไม่สนใจความรักเหนื่อยกับความรัก คุณอาจจะใช้ใจความรู้สึกมาเยอะแล้วในชีวิตก่อนหน้านี้ จนคุณรู้สึกว่าคุณ คุณขี้เกียจมองความรักอะ แต่ถามว่าเปิดไหมเปิด แต่แค่คนคนนั้นต้องรับความเป็นตัวคุณให้ได้ อยากจะคุยทักมาเอง ฉันอยากจะตอบฉันก็จะตอบ ถ้าฉันไม่อยากตอบฉันก็จะไม่ตอบ ถ้ามีความพยายามไม่มากพอก็ไม่สามารถได้ใจชาวธาตุน้ำไปนะ อืม เท่านั้นเลย Third party separation Twin flame เอาจริงๆแล้วคุณน่าจะมีบางอย่างในใจ ปมในใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อน รักซ้อน รักสามเศร้า ความสัมพันธ์ที่เหมือนมีคนอื่น มี secret มีความลับ อะไรอย่างเงี้ย จนคุณรู้สึกว่าเมื่อมีความสัมพันธ์แบบนั้นมันก็คือการต้องวิ่งตาม การต้องไล่หาความจริง การต้องเป็นคนโง่ใดๆ คุณไม่อยากเป็นคนแบบนั้น คุณไม่อยากเป็นคนโง่ อืม ลึกๆในใจ ลึกๆในใจ เลยรู้สึกว่าการออกห่างจากความสัมพันธ์ที่เสี่ยงในการเป็นลักษณะนั้นน่ะ มันคือ safe zone ของคุณ มันเลยทำให้คุณแข็งแกร่ง จนบางทีแข็งเกินไปเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ แต่คุณกำลังจะเจอคนที่เป็น twin flame คนที่จะมาแชร์ความรู้สึก คนที่จะเป็นเหมือนกระจกส่องความรู้สึกส่องหลายๆอย่างของตัวตนหนึ่งของคุณน่ะ คุณกำลังจะเจอคนคนนั้นที่คล้ายกันกับคุณ แต่จะเป็นเหมือนกระจกมาส่องให้ทำให้คุณได้มองเห็นตัวเองในมุมเนี้ยว่าเฮ้ย จริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นนะ จริงๆมันก็เป็นอย่างเงี้ย ให้คุณได้เห็นความจริงบางอย่าง นั่นเองนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไป part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณ หกเหรียญ Magician สามดาบ อืม ทำไม part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงนี้ จะเป็นลักษณะนี้กันเกือบหมด รักซ้อนรักสามเศร้า เกือบหมด ความสัมพันธ์จะต้องมีการแก้ไข รู้สึกว่าคุณไม่ทนนะ คุณเลือกที่จะตัด คุณไม่ทนกับคนที่ ทริกกี้ ที่เชื่อใจยาก ที่เหมือนเล่นเกม อะไรอย่างเงี้ย คุณเริ่มสังเกตการณ์ได้ตั้งแต่ต้นเดือน เอ้ย ต้นเดือนว่ะ ต้นไตรมาสแล้วนะคะ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้ ว่ามันมีอะไรที่แปลกๆ เกี่ยวกับการคุยระหว่างคุณกับเขา หรือคุณอาจจะเห็นอะไรบางอย่างด้วยนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ คุณเลือกที่จะตัด คุณไม่ไปต่อ คุณเลือกที่จะใจดีให้กับตัวเอง คุณเลือกที่จะออกมาเพื่อเป็นคนโสดเลยด้วยซ้ำ อืม ไม่เคลียร์ด้วย ไม่เคลียร์นะคะ ไม่คุยไม่เคลียร์นะ อืม พยายามที่จะไม่เคลียร์อะไรกับเขา ฟังเขาล่ะคะเป็นยังไง เจ็บไม้เท้า โอ้โห โอ้โห ปิดบัง ปิดกั้น ปิดบัง ปิดกั้น ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับ แต่ปิดไม่อยู่ เหมือนกับ ถ้าเขามีลักษณะของตัวเลือก เหมือนตัวเลือก ตัวเลือกนั้นอะ ไม่อยู่กับที่อะ คืออาจจะโผล่เข้ามาคอมเมนต์หรือแสดงตัวตามแบบ ในโลกโซเชียล หรือสาธารณะนะคะ มีการแสดงตัวในสาธารณะ ซึ่งเขาก็ไม่โอเคหรอก และแน่นอนนั่นคือสิ่งที่คุณอาจจะได้เห็นอะไรเงี้ย เขาจะมีการสูญเสีย เขาพยายามจะเข้าหาคุณเพื่อคุยเพื่อเคลียร์เจรจาอะไรใดๆกับคุณ แต่คุณนะคะ เลือกที่จะเดินออกมา คือไม่ ไม่อยากฟังคำแก้ตัวคำพูดอะไรทั้งนั้นนะคะ สุดท้ายค่ะ คุณน่ะลอยลำ แต่เขาอะต้องนั่งจมอยู่กับความรู้สึกว่าแบบพลาด ทำผิดพลาด เสียใจ แล้วก็หดหู่เหมือนผิดหวังนะคะ คนที่อยู่กับความผิดหวังไม่ใช่คุณ แต่เป็นเขานั่นเอง โอเค ไปกันต่อ โอ้ย เขาง้อนะเนี่ย โอ้ย มีแต่คนง้อว่ะ มีแต่คนง้อนะคะ หลาย หลาย part ละ หลายรา อ่า หลายคลิป เท่าไหร่นะ ธาตุอื่นๆ ก็ feel ง้อฉ่ำนะคะ เขาน่าจะง้อคุณนะ อยากจะง้อคุณ อยากจะโอเคเรามาแบบคบกันเป็นแฟนมา commitment ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คุณ คุณจะให้โอกาสตัดสินใจอย่างไรนะคะ คุณจะตัดสินใจอย่างไร เพราะคุณแน่นอนว่าคุณไม่ทนกับความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องคิด คิดถึงนู่นนั่นนี่อยู่ฝ่ายเดียวในขณะเดียวกันที่เขาอะกำลังดีลอยู่กับคนอื่น อืม แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะมาง้อคุณ อยู่ที่คุณจะ say yes หรือไม่ โอเค เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ แปดไม้เท้า สิบดาบ โห เจ็บปวดมาก เสียใจมากที่เสียคุณไป เขาไม่อยากเสียคุณไป เขารู้สึกว่าเขาคิดน้อยไปหน่อย เขาคิดน้อยไปหน่อย และแอบคิดว่าคุณน่าจะมีตัวเลือกอื่นหรือเปล่า คุณมีคนใหม่แน่ๆเลย คุณถึงได้ไปเร็วขนาดนี้ เขารู้สึกว่าคุณ คุณไปแบบคุณไม่สนใจอะไรเขาแล้วอะ อืม แบบเด็ดขาดมากๆนะคะ เสียใจนะ ฝั่งเขาว่าเสียใจน้อยใจ รู้สึกเหมือนโดนเท เหมือนถูกทิ้ง โดนเท ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา The Star สองดาบ ชัดเจนอะ เขาเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะ แต่เขาใช้เสน่ห์ของเขาไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง คือบางอย่างอะ เขาอาจจะมีการพูดอะไรที่เหมือนให้ความหวังเราด้วยนะคะ แล้วเราก็สับสนไอ้คำพูดนั้นของเขากับการกระทำอะ สับสนกับคำพูดและการกระทำของเขา ถ้าแบบเนี้ยให้มองที่การกระทำ เชื่อการกระทำ ไม่ต้องไปเชื่อคำพูด ใครก็พูดได้ จะพูดอะไรก็ได้ อุ๊ย ฉันมีเงินร้อยล้าน พูดได้ไหมล่ะ เชื่อได้ไหมล่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถูกไหม อืม จนคุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากมานั่งน้อยใจอะ คุณไม่อยากต้องมานั่งน้อยใจ คุณเสียใจครั้งเดียวแล้วจบ คุณไม่อยากเป็นโรคใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ให้มันจบตรงนี้ อืม ให้มันจบตรงนี้ บทสรุปและไพ่แนะนำคุณไม่อยู่กับภาพลวงตา คุณบางคนในที่นี้มีการ manifest manifest นะคะ manifestation manifest ต่อจักรวาลนะ ขอต่อจักรวาลอะไรเงี้ย แล้วจักรวาลก็ทำให้คุณได้เห็นความจริง หรือบางคนอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เกี่ยวกับคนรัก แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้คุณได้เห็นความจริงนี้ ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะ อืม เลยทำให้คุณตัดในความสัมพันธ์นี้ออกมาได้ แล้วจากที่หน้าไพ่ขึ้นว่าเขาจะมาง้อคุณใช่ไหม มองว่าคุณอาจจะมองว่าน่าจะไม่ให้โอกาสเขานะ คุณน่าจะปิดแบบตัดจบอะ มองว่าคุณตัดจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคนนี้ ไม่ไปต่อ เจ็บแต่จบ Heartstring โอเค อืม ความสัมพันธ์เนี้ย คือเขาอะไม่สามารถที่จะควบคุมความต้องการของตัวเองได้อะ คือวันนี้เขาต้องการเราเขาก็ทำดี วันหน้าเขาต้องการคนนู้นคนนี้เขาก็ไปทำอะไรแบบนั้นแบบนี้นะคะ เขาเสียดายคุณน่ะ เขารู้สึกว่า เออ ช่วงเวลาดีๆที่มีกับคุณ ที่คุยกับคุณ ที่ใช้เวลากับคุณ เขายังอยากมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ แต่เขาก็มีความแบบ take advantage จากเราเยอะอะ จากความรู้สึกที่เราให้กับคุณ เอาเปรียบคุณนะคะ แล้วก็เล่นเกมกับความสัมพันธ์เนี่ย play with feeling มา มาเยอะอะ จนคุณรู้ว่าคุณไม่ทน แล้วก็ไม่อยู่กับความสัมพันธ์ที่มัน toxic แบบนี้กับพวก narcissist แบบนี้ ฉะนั้นคุณก็เลยเดินเลือกที่จะเอาตัวเองออกมาถึงแม้ว่าเขาจะมาง้อคุณก็ตาม โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายนะคะ part คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก สถานการณ์ความรักฝั่งคุณ Queen ถ้วย Knight เหรียญ หกดาบ หกไม้เท้า เก้าไม้เท้า ขยายหน่อย Empress โอเค ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าสถานการณ์ของคุณคือ คุณรู้สึกว่าคุณได้เปรียบในความสัมพันธ์ หลายๆอย่าง อยู่ในจุดที่ควบคุม control นะคะ อยู่ในจุดที่ควบคุม control นะ เป็นไปอย่างใจ เป็นไปอย่างใจ แค่มาติดตรงปลายไตรมาสเท่านั้นเอง คือมันไม่มีทุกอย่าง ที่เราสามารถควบคุมแล้วเป็นไปอย่างใจได้ทุกอย่าง อืม มันเหมือนเราเล่น The Sims อะ มันเหมือนเราเล่น The Sims เกินไป บางทีตัว The Sims เองอะ ที่เราเล่นอยู่บางทีมันแบบ เราสั่งให้ไปล้างจาน แต่มันก็ไม่ล้าง ก็วางจานทิ้งไว้อย่างนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีอะไรที่ขัดจิตขัดใจคุณบ้างเล็กน้อย ไม่ได้มีทุกอย่างเป็นไปอย่างใจเราทั้งหมด โดยรวมแล้วเอาจริงๆสถานการณ์ในช่วงสิบวันนี้ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยซ้ำ นะคะ แอบ เอ่อ แอบที่จะรอข่าวดีอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า ข่าวดีนั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในสิบวันนี้ อาจจะเลื่อนออกไป อีกประมาณ สิบยี่สิบ วันข้างหน้าไม่รู้ แต่ว่าไม่ใช่มาช่วงนี้แน่ๆ สิ่งที่คุณรอ อันนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกขัดจิตขัดใจ นิดนึงนะคะ ซึ่งข่าวดีอันนี้มันก็เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ เกี่ยวข้องกับตัวคุณแล้วก็ตัวเขาเช่นเดียวกัน ทีนี้ฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ หนึ่งดาบ ไนท์ดาบ สเตรนจ์ โอ้ย เขารู้สึกว่าคุณแข็งมากช่วงนี้ คุณแข็งแบบ คุณควบคุมอะ คุณจุกจิก เขารู้สึกว่าคุณจุกจิก คุณเปลี่ยนไปนะ คุณเป็นอะไร เขารู้สึกคุณมีความจุกจิกเยอะมาก ดุด้วย คุณเปลี่ยนไป คุณเปลี่ยนไป เขางง เขาไม่เข้าใจว่าทำไม อะไรทำให้คุณเป็นขนาดนี้ อะไรทำให้คุณดูแบบ ควบคุมดุดัน พูดอะไร ก็ต้องอ่อน ต้องยอมให้คุณเท่านั้น เพราะว่าเขารู้สึกเหมือนช่วงนี้คุณดูแบบวางตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง หรือวางตัวเองเป็นแบบ เขารู้สึกว่าเขาไม่ถูกรับฟังความเห็น เขาไม่ถูกรับฟังเหตุและผล อืม เอางี้ดีกว่า เขารู้สึกแบบนั้น จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อืม จนบางทีเขาปรับหลายๆอย่างไม่ทัน ปรับอารมณ์ตามไม่ทัน ปรับพฤติกรรมไม่ทัน อะไรแบบนี้นะคะ โอเค โอ้ อืม ขอพะ ขอพูดเป็นรวมๆนะ ที่ไม่ว่าไพ่จะสลับหรือไม่สลับก็ตาม รวมๆคือ รู้สึกว่าในความสัมพันธ์มันจะมีคนที่เหมือนหงุดหงิดอะ แต่โทษว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่ง เป็นความผิดของอีกคนหนึ่ง มีในลักษณะของอีโก้เข้ามานะคะ แล้วก็มีคนคนหนึ่งที่ถูกหาว่าเป็นคนผิด ที่จะต้องยอมอะ รู้สึกคิดถึงตัวตนคนเก่า ตัวคนเนี้ย เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ เมื่อก่อนไม่ได้แข็งแบบนี้นี่ ไม่ได้ดุดันแบบนี้ในช่วงนี้ทำไมความอ่อนหวานเขาหายไป ความอ่อนหวานความน่ารักของคนคนนั้นน่ะหายไป หายไปไหน ได้ยังไง อยู่ๆก็แบบ ทำไมเป็นอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นความรู้สึกเสียใจน้อยใจเนาะ อืม ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ Hermit ช่วงนี้มันมีความเงียบเหงาในใจอะ ความเงียบเหงาในใจนะ ไม่ได้เกี่ยวกับความเงียบเหงาทางปฏิบัติ การปฏิบัติภายนอกคือการเจอกันอะไรก็คือยังปกติ แต่เขารู้สึกว่าข้างในมันมีความว้าเหว่ หลายๆอย่างที่คิดอยู่ในใจแต่ไม่กล้าพูด เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหา เพราะเดี๋ยวถ้าพูดแล้วมันจะมีปัญหามีประเด็นอะไรกัน เหนื่อย เหนื่อยใจ ยังรักอยู่แต่เป็นความเหนื่อยใจ ปวดหัว กุมขมับหนึ่ง ปวดหัว อืม ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ เด็กถ้วย Wheel of Fortune คุณต้องการขับเคลื่อนความสัมพันธ์น่ะ เนี่ย Emperor คุณคือตัวใหญ่ Empress คุณต้องการให้หลาย ๆ อย่างเป็นระบบระเบียบในความสัมพันธ์อยู่ดี ๆ คุณเป็น perfectionist เหรอ หรือคุณเป็นมานานแล้ว แต่ช่วงนี้อาการ perfectionist ของคุณค่อนข้างที่จะ ชัดเจนออกมา อืม คุณต้องการจัดระเบียบความสัมพันธ์มากจนเกินไป คุณรู้สึกว่าต้องการให้เขาโต เขาอาจจะมีความเป็นเด็กในตัวเอง คุณอยากให้เขาดูเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ มันอาจจะเป็นลักษณะนั้นก็ได้ เลยมีความเข้มงวด จนความสัมพันธ์ในเชิงคนรักมันจะเป็นเหมือนพ่อ เป็นเหมือนแม่ เป็นเหมือนครูฝ่ายปกครองไปแล้ว เราต้องดูบริบทในปัจจุบันว่า นี่คือคนรักนะ เราควรปฏิบัติแบบคนรักมากกว่า ถ้าต้องการพ่อแม่ มันก็คงจะไม่มีแฟนไหม อะไรเงี้ย หรือต้องการครูฝ่ายปกครอง ก็คงจะไปเข้าโรงเรียนมาอีกรอบนึงแบบนั้น โอเค บทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำเรียนรู้ค่ะ จริงๆ ทั้งสองคนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่ในจุดหนึ่งคือเราต้องเรียนรู้การเป็น leader ที่แท้ true leader ไม่จำเป็นจะต้องดุดัน ไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปอย่างใจอ่ะ มันสามารถยืดหยุ่นได้ สามารถที่จะยืดหยุ่น สามารถที่จะ relax ได้นะคะ สามารถที่จะ relax ได้ เพราะไม่อย่างนั้นทุกอย่างตึงเกินไป คนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะ เขาจะไม่พูดความจริง เขาไม่จะไม่แสดงความรู้สึกจริงๆออกมา แต่เป็นทุกอย่างที่เป็น fake เพื่อทำให้คุณสบายใจ Earth Sign Around Winter โอเค คนรักอาจจะเป็นชาวธาตุดินที่ดีลด้วยนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ช่วง Around Winter น่าจะมี มีบางอย่างเป็นสัญญาณนะคะ ที่คุณอาจจะต้องมาไตร่ตรองกับตัวเองแล้วว่ามันอาจจะเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้น ที่คุณอาจจะต้องอ่อนให้กับเขาอะ การรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่รักตัวเองจนบางทีมันการเห็นแก่ตัวมันเป็นเส้นบางๆกั้นอยู่ ฉะนั้นเราต้อง learning เรียนรู้นะคะ เรียนรู้ด้วยไม่ใช่พยายามควบคุมอีกฝ่ายให้เรียนรู้อยู่ฝ่ายเดียว โอเคไหม ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณกับเขานะ โอเค คลิปของธาตุน้ำก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ